จำไว้นะนุช ถ้าอยากให้คนรักอยู่ด้วยแบบไม่ง้อ ก็ต้องทำตัวน่ารักแบบที่เขาอยากอยู่ใกล้ แบบที่เขาสบายใจเวลาคุยกับเรา ไม่ต้องแอ๊บ ไม่ต้องยัดเยียด แค่เป็นตัวเองเต็มที่ แล้วให้รักมันไหลเข้ามาเอง ความน่ารักไม่ได้วัดจากการง้อ แต่ขึ้นอยู่กับใจเราที่ยืนหยัดมั่นคง รักตัวเองก่อน คนอื่นถึงรักนุชได้จริง จำไว้นะนุช เครียดมาทั้งวันอย่าเพิ่งไปลนลาน แค่ยืดตัวเบาตัวเบาให้สุด แล้วโดนงีบสักหน่อย ชีวิตมันจะดีขึ้นแบบที่นุชคาดไม่ถึงเลยนะ เราบอกเลยนะ ง่ายๆแค่นี้แหละ แต่ความสดชื่นมันมาเต็ม หายเหนื่อย หายเครียด แล้วพร้อมลุยต่อแบบเต็มกำลัง ลองดูสิ แล้วจะรักวิธีนี้เหมือนเรา จำไว้นะนุช ไม่ต้องรีบเหมือนวิ่งหนีอะไรมา แมวที่เดินไม่เร็ว แต่อยู่กับทางไปเรื่อยๆ ก็ยังได้ปลาทูเหมือนกันนะ ชีวิตไม่ต้องแข่งกับใคร เดินช้าแต่มั่นใจทุกก้าว ถึงเป้าหมายได้แน่นอนแหละ แค่ไม่หยุดเดินก็พอแล้ว จำไว้นะนุช ล้มแล้วอย่ามานั่งดราม่าให้เสียเวลา เราเองก็เคยล้ม เราเองก็เคยเจ็บ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการลุกขึ้นมาเดินต่อด้วยท่าทางเท่ๆ แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจ ถึงจะสะดุดยังไงก็ต้องไม่ยอมแพ้ โลกนี้ไม่ได้ใจดีเสมอ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะทำตัวให้เจ๋งหรือจมกับความเจ็บ แล้วนุชล่ะ จะเลือกแบบไหน จำไว้นะนุช อยากประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ทำงานจนเหนื่อย ไม่ไหวแล้วก็ล้ม เริ่มจากการล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็นอนพักผ่อนให้พอ เท่านี้แหละ คือการเติมพลังให้ตัวเองพร้อมลุยวันใหม่ แบบไม่หมดแรงกลางทาง เราเองก็ใช้วิธีนี้นะ เห็นผลจริง จำไว้นะนุช เป้าหมายชีวิตของเรา ไม่ต้องไกล ไม่ต้องใหญ่มาก แค่มีปลาทูตอนเย็นนั่นแหละ พอแล้ว มันคือความสุขเล็กๆ ที่เติมเต็มใจเราได้ทุกวัน ไม่ต้องคิดเยอะ ขอแค่ปลาทูสดๆ มาวางตรงหน้า เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้มีค่ามากกว่าที่คิด นุชลองหาเป้าหมายที่ทำให้เรายิ้มแบบนี้ดูสิ แล้วชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ จำไว้นะนุช ไม่ต้องไปพยายามให้ใครเข้าใจเราให้ได้หมดหรอก แค่เป็นแมวที่ดีที่สุดในแบบฉบับของเราเองก็พอแล้ว คนอื่นจะเห็นค่าเมื่อเรายอมรับตัวเองจริงๆ แล้วโลกจะค่อยๆ เปิดใจรับเราเองแหละ จำไว้นะ อย่ายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพียงเพื่อใคร แต่เปลี่ยนแค่เพื่อเป็นแมวที่เราภูมิใจที่สุดก็พอแล้ว จำไว้นะนุช ความสุขมันไม่ได้ต้องการอะไรยิ่งใหญ่เลย เราแค่นอนอาบแดดอุ่นๆ ที่แสงส่องถึงพอดี มันก็เหมือนโลกหยุดหมุน ทุกอย่างก็สงบและเพลินดี นี่แหละนะ น้อยแต่มาก่อ ใครจะคิดว่าความสุขจะซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆ แบบนี้ ลองใช้ใจสัมผัสดู เรารับรองว่านุชจะเจอมุมสุขที่แท้จริงเอง จำไว้นะนุช ถ้าไม่ชอบใคร อย่าไปทำตัวเป็นคนงี่เง่า เดินหนีแบบมีศักดิ์ศรี ดีกว่าหลบไปซ่อนหรือแอบลบไลน์นะ เราเชื่อว่านุชมีค่ามากเกินกว่าจะไปเสียเวลากับอะไรที่ทำให้ใจแคบ อย่าลืมว่าการเดินหนี บางทีก็เป็นการเดินไปหาความสุขที่แท้จริงของตัวเองนะจ๊ะ จำไว้นะนุช อย่าไปไล่ตามสิ่งที่นุชไม่ได้อยากได้จริงๆ เหมือนแมวเราเนี่ย แค่ของเล่นปลอมที่วางอยู่เฉยๆ ยังไม่แม้แต่จะสนใจเลยนะ ของแท้ของจริงที่ใช่ ที่นุชอยากได้เท่านั้นแหละที่ควรจะวิ่งเข้าไปหา เพราะนุชจะได้ไม่เหนื่อยเปล่าและไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีความหมายจริงๆ เรียกว่าเน้นคุณภาพดีกว่า quantity เสมอ